สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน ชาแนลจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวฝนกะสิพาพี่น้องนะคะ มาชมถนนงามๆ มาชมถนนสวยๆ ของเวียงจันทน์ของประเทศลาวนะคะ ถนนที่ประเทศไทยนะคะ เป็นผู้ให้กู้เงินมาสร้าง แล้วก็ควบคุมโดยผู้รับเหมาจากประเทศไทยพี่น้อง งดงามมากๆ สวยงาม คือจั่งในเมืองไทยเลยพี่น้องนะคะ สุดยอดปานฝันเลยพี่น้องจ๋านะคะ ภาพข้างต้นคลิปนะคะ ที่สาวฝนนำมาให้เบิ่งนั้นคือถนนเวียงจันทน์พี่น้อง ทีแรกถ้าใครไม่รู้ก็คิดว่าเป็นของประเทศไทยนะคะ อันนั้นเป็นของเวียงจันทน์นะคะ ก่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ โดยกระทรวงโยธาธิการและขนส่งของ สปป.ลาวนะคะ จัดพิธีเปิดโครงการก่อสร้างทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 11 มีระยะทางยาว 104.98 กิโลเมตรนะคะ และรัฐบาลลาวก็ได้ขอสนับสนุนทุนจากประเทศไทย และรัฐบาลไทยก็ได้มอบหมายให้องค์การความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างประเทศเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ และได้เซ็นสัญญากู้ยืมในวันที่ 26 กันยา 2518 นะคะ เป็นเงิน 1,826 ล้าน 5 แสนบาท โดยระยะเวลาในการใช้หนี้ 25 ปี ดอกเบี้ยต่ำมากพี่น้องจ๋า ดอกเบี้ย 1.25% ต่อปี และบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างนี่ก็เป็นบริษัทไทยนะคะ เป็นคนไทย เป็นของคนไทยที่รับเหมาก่อสร้างทั้งเบิดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะ อันนี้ก็สาวฝนกะเป็นข้อมูลดีๆนะคะ เป็นสิ่งดีๆ เป็นเรื่องดีๆนะคะ สำหรับชาวลาวนะคะ การกู้ยืมทุนครั้งนี้นะคะ สร้างประโยชน์มากๆให้กับประเทศลาว และกับประชาชนชาวลาวนะคะ หลายๆคนก็ได้รับประโยชน์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณคนไทยนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือประเทศลาวมาโดยตลอดนะคะ ประเทศไทยผู้ปิดทองหลังพระนะคะ ซ่อยเหลือทุกๆอย่างนะคะ บ่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากอิหยังที่คนลาวได้รับความทุกข์ยากความเดือดร้อนอิหยัง ประเทศไทย ซึ่งเป็นพี่ก็จะคอยให้ความซ่อยเหลือโดยตลอดนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางคนพี่น้อง คนลาวบางคนที่ตาบอดใจบอดนะคะ มองไม่เห็นความดีนะคะ สิ่งที่คนไทยประเทศไทยเฮ็ดให้ ก็จะมีอยู่ผู้หนึ่งนั่นล่ะพี่น้องนะคะ คนนั้นนะคะก็ได้มาคอมเมนต์ในเพจสอดรู้สอดเห็นของลาวว่า ลาวยังต้องการเพื่อนมิตรที่ใกล้ชิดจริงใจ ช่วยเหลือกันยามยาก พึ่งพากันได้คือเวียดนามและลาว ไม่ใช่มีแต่เพื่อนบ้านที่ดูถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมเหมือนดังข้างบ้านแคมน้ำติดกันนะคะ คนนี้นะคะเป็นคนที่บ่เคยมองเห็นสิ่งที่ไทยซ่อยเหลือนะคะ มีแต่คอยสร้างความเกลียดชัง แล้วก็ความคิดเก่าๆนะคะ ยัดเยียดความคิดเก่าๆให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ ปลูกฝังความคิดเดิมๆ ทั้งๆที่ว่าคนเวียดนาม สาวเวียดนามเป็นคนโพสต์ตำหนิคนลาวนะคะ สาวเวียดนามที่มาเที่ยวลาวแล้วก็โพสต์ตำหนินะคะ โพสต์ตำหนิความทุกข์ความยาก ความไม่พัฒนาของลาว แต่ว่าเขากลับมาแขวะคนไทย ทั้งๆที่ประเทศไทยบ่ได้เกี่ยวข้องหยังเลย แต่ก็มาพูดแขวะ โพสต์แขวะอยู่นั่นล่ะ เพราะว่าจิตใจเขามันบอดแล้วนะคะ บางคนก็มองว่าสาวเวียดคนนี้นะคะ บางคนนะคะ คนลาวบางคนก็บอกว่าสาวเวียดคนนี้น่ะ คนไทยเป็นคนจ้างมาให้มาทำลายชื่อเสียงของลาวบ้างก็มีนะคะ นี่ก็คือความคิดของคนที่การศึกษาเข้าไม่ถึง จึงมีความคิดที่ต่ำตมบ่พัฒนาเช่นนี้นะคะ ดังที่ท่านดอกเตอร์คำเผย ปานมาลัยทองนะคะ ท่านได้บอกว่าคนลาวนั้นต้องพัฒนาการศึกษานะคะ ต้องพัฒนาการศึกษาอันดับแรกให้มากๆนะคะ เลิกปลูกฝังความคิดเดิมๆเก่าๆที่เฮ็ดให้บ่สามารถพัฒนาเดินหน้าต่อไปได้
พวกสหายเบิ่งประเทศญี่ปุ่น เขาก็พัฒนาเศรษฐกิจตลาดเท่าใดมา แต่ว่าไผก็ต้องยอมว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมันเป็นแนวใด อันนั้นมันแม่นหยัง มันแม่นบ่ มันย้อนเศรษฐกิจตลาดแล้วเฮ็ดให้คนเฮามันแม่น หรือว่าย้อนระบบการศึกษาของพวกเฮา เฮาเฮ็ดศึกษาให้คนนี่ว่าค่านิยมมันบ่ถืก เฮาศึกษากันนี่เฮ็ดให้คนเฮานี่เป็นคนคับแคบ อคติ เคียดแค้นให้กัน แต่ยามยังน้อยอยู่อนุบาลพุ้นสอนกันว่าต้องซังอันนั้นซังอันนี้ บัดใหญ่ขึ้นมาเฮียนก็เคียดแค้นชนชั้น ต่อสู้ชนชั้น เบิ่งคนลาวเฮานี่ต่อไปนี่ก็สิมีแต่จ่อกำปั้นใส่กันติ อันนี้จึงมาเบิ่งพวกเฮานี่ การศึกษาเฮานี่สิคุมกันแนวนี้บ่ อีหยังก็คุม คุม ต้องเฮ็ดอันนั้นอันนี้ แทนที่เฮาจะส่งเสริมว่า ให้นายครูเขาเขียนตำราเขียนนั่นสอนกัน ให้เขาเสริมขยายหมดสติปัญญาเพื่อสอนให้คนมันจิตใจมันกว้างขวาง มันมีหัวคิดประดิษฐ์สร้างเป็นของตนเอง เป็นของตนเอง ยามนั้นจึงสิพัฒนา บ่ควรเน้นแต่ว่าต้องห้ามอันนั้นอันนี้ ต้องสอนแนวนั้น สอนแนวนี้ แต่น้อยเพิ่นแม่นสอนเคียดซังอันนั้น ใหญ่มาแม่นต่อสู้ชนชั้นอันนั้นอันนี้ มันบ่ได้นั่นน่ะ คนเฮามันต้องเอื้อโปอารีบ่ เฮานี่ปรากฏว่าสอนกัน คือว่าตัวเองนี่เก่งแล้วก็ชนะ เบิ่งทฤษฎีอื่น พวกอื่นนี่ปฏิการหมด มันบ่ได้นั่นน่ะ เฮาก็ต้องเฮียนนำหมู่เว้ย อันนี้เฮาสอนกันแล้วคับแคบ คันหมู่มีความเห็นต่างตัวเองแล้วผิดหูหนึ่งแล้วว่าบ่ถืกแหละ มันบ่ได้ได๋นั่นน่ะ มันต้องได้ค้นได้คว้า หมู่เว้าเข้าใจบ่ มันก็มีอันดีอันน่ะ คนเฮามันต้องมีหลายความคิดให้มันจึงสิพัฒนาได้
แม่นค่ะ คนเฮามันต้องมีหลายความคิด ต้องยอมรับความจริงบ้าง บางทีคนเราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ สิ่งที่เขาตำหนิมาเราก็เอากลับมาปรับปรุง บ่แม่นว่าจะไปโทษประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ ไปแขวะประเทศนั้นประเทศนี้ แต่ไม่ยอมรับความจริงของตัวเองนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่พัฒนา สิ่งที่นะคะ สิ่งที่ท่านด็อกเตอร์เว้ามามันเป็นเรื่องจริงนะคะ สำหรับสาวฝนคิดว่าท่านด็อกเตอร์คำเผยเนี่ย เว้าเรื่องจริงเบิด สิ่งที่ท่านพูดมานะถูกต้องหมดเลยนะคะ คนเฮามันบ่ต้องปลูกฝังพี่น้อง เราอย่าไปปลูกฝังแบบนั้นนะคะ เพราะความปลูกฝังแบบนั้นนะมันเฮ็ดให้เฮาบ่พัฒนา พัฒนายากนะคะ แล้วประเทศหลายๆ ประเทศอะ โดยเฉพาะเวียดนามนะคะ เวียดนามเนี่ยเป็นอ้ายฮักนะคะ เป็นพี่เป็นน้องของลาวก็จริง แต่ว่าประเทศเวียดนามน่ะเขาพัฒนาไปไกลแล้วนะคะ ประเทศเวียดนามเขาพัฒนาไปไกลกว่าประเทศลาว แล้วก็ความคิดความอ่านเนี่ยเขาจะไม่เหมือนคนลาวนะ คนลาวยังอยู่ที่จุดว่าเขาเป็นประเทศ เขาเป็นเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนฮัก อ้ายฮัก น้องฮัก แต่ว่าเวียดนามเขาคิดแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสาวฝนเบิ่งคอมเมนต์นะคะ สาวฝนเบิ่งคอมเมนต์ที่คนเวียดนามมาคอมเมนต์นะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับลาวเลยนะคะ ปล่อยให้ลาวอยู่ในกะลาอย่างนั้นแหละ อย่าไปยุ่งกับลาว เพราะลาวไม่ยอมรับความจริง ต่อให้เราไปพูดแบบนั้น เขาก็ไม่ยอมรับความจริง เขาก็มาว่าเราอยู่ดีนะ คนเวียดนามเขาก็จะเว้าลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขามีการศึกษา เขาก็พัฒนาไปไกลแล้วนะคะ เขาไปตำหนิประเทศลาว แล้วคนลาวก็ไปคอมเมนต์ว่าเขานะคะ แต่ว่าจริงๆ แล้วก็มีคนลาวบางคนนะคะ ที่สาวฝนเอามาให้ฟังนะ เอามาบอกกับคนลาวบางคน เขาก็ไม่ได้ตำหนิคนเวียดนะคะ ก็มาโทษคนไทยจั่งซั้นจั่งซี้ ทั้งๆ ที่คนไทยอยู่เฉยๆ อันนี้ก็คือความคิดคนลาวบางคนที่มีอคติจนใจบอดไปเบิดนะคะ สาวฝนก็นะ มันก็เป็นความคิดแบบเดิมๆ อะเนาะ ปลูกฝังกันแบบเดิมๆ ทำให้มันไม่เกิดสิ่งที่ดี ไม่สร้างสรรค์และก็บ่พัฒนาพี่น้อง ตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ที่สาวฝนอยากเห็น อันนี้คือถนนของประเทศไทย จุดตรงนี้คือจังหวัดสระแก้วนะคะ ทางไปจังหวัดสระแก้วพี่น้อง เป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางจันทบุรี ไปทางสระแก้ว ไปทางนั้นนะคะพี่น้อง เป็นถนนต่างจังหวัดที่มีการพัฒนาพี่น้องจ๋านะคะ ซ้ายมือขวามือเนี่ย บางหม่องนะคะ ก็ยังเป็นท้องนาอยู่ แต่ว่าถนนเนี่ยเขาสวยมากพี่น้อง ถนนงามอีหลีพี่น้องจ๋านะ ที่สาวฝนให้เห็นน่ะ ขวามือนะคะ ขวามือซ้ายมือก็เป็นไฮ่พี่น้อง เป็นไฮ่ไม้ แล้วก็เป็นไฮ่อ้อยจั่งซี้พี่น้องจ๋า เบิ่งเอานะคะ ว่าถนนประเทศไทยงามขนาดใด แล้วก็วิศวกรที่ไปสร้างนะคะ บริษัทนะคะ บริษัทที่ไปควบคุมรับเหมาเนี่ย ก็เป็นของคนไทย ถนนที่สาวฝนเอามาให้เห็น ถนนหมายเลข 11 ของประเทศลาวนะ สวยมากๆ นะคะ สวยเหมือนของประเทศไทยเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้รับเหมาจากประเทศไทยพี่น้องจ๋า สวยอีหลีนะคะ ภาคภูมิใจมากๆ นะคะ สาวฝนที่เห็นภาพแบบนี้ที่ประเทศลาวนะคะ สวยงามเหมือนประเทศไทยเลยนะคะ สวยงามอีหลีพี่น้องจ๋า ภาคภูมิใจอีหลี ดีใจมากๆ นะคะ เงินกู้มา 1,826 ล้านบาท ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็สร้างความสวยงามให้กับประเทศลาว สร้างอำนวยความสะดวกให้กับประเทศลาว สุดยอดอีหลีพี่น้อง อันนี้ขอชมเชยรัฐบาลนะคะ อันเนี้ยได้ประโยชน์มากๆ คนลาวได้ประโยชน์มากๆ นะคะ ถนนก็สวยนะคะ แถมสร้างบนเขา แล่นบนเขานะคะ วิ่งนะคะ เป็นถนนเชื่อม เป็นช่วงของอำเภอสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ มันแบบสุดยอดอีหลีนะคะ คนไทยเขาก็สร้างมาได้สุดยอดจริงๆ นะคะ สวยงามอีหลีนะคะ ขอบคุณคนไทยนะคะ ขอบคุณวิศวกรไทย ขอบคุณผู้รับเหมาไทยนะคะ แล้วก็ขอบคุณรัฐบาลลาวนะคะ ที่สร้างผลประโยชน์ สร้าง เขาเอิ้นอิหยังว่าผลประโยชน์พวกเนี้ย เขาเรียกประโยชน์ให้กับประเทศลาวเฮานะคะ ถึงว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะ สาวฝนอันนี้ก็ขอชมเชยนะคะ ขอบคุณรัฐบาลลาวนะคะ คลิปนี้สาวฝนก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศถนนงามๆ นะคะ พี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า